มันก็ดีอย่างหนึ่งคือ มันได้รับสารอาหารโดยตรงเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ช่วงที่พืช เอ่อ ปากเปิดเนี่ยค่ะ ปากใบ ด้านล่างนี่ ใบพืชเรามองบ่เห็นดอกค่ะ มองบ่เห็นด้วยตาเปล่า มันก็สิอยู่ในช่วงที่ อ่า แสงแดดช่วงที่พืชของเราสังเคราะห์แสงเนาะค่ะเนาะ แสงแดดอ่อนๆนี่เหมาะมากปากใบเปิด
For the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาบำรุงพริกค่ะ บำรุงพริกในช่วงที่ติดดอกออกผลเนาะค่ะเนาะ ในช่วงที่พริกติดดอกออกผลนี่ก็สิสำคัญมากค่ะพี่น้อง เราก็จะมาบำรุงค่ะ เราก็จะเพิ่มธาตุอาหารเข้าไป การบำรุงพริกเนี่ยค่ะ เราบ่จำเป็นต้องทำตามหลักการเสมอไปเนาะ เราก็ได้ให้สังเกตอาการเขา แล้วก็บ่ต้องรอให้ครบกำหนด บ่ต้องรอว่าใบเหลืองใบซีดใบหยังค่อยมาบำรุงตามทีหลังค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องดูแลตั้งแต่เริ่มปลูก ตั้งแต่แยกลงปลูกเนาะค่ะ ให้ปุ๋ยให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ในช่วงที่พริกกำลังติดดอกออกผลอยู่เนี่ยค่ะ พริกก็สิต้องการธาตุอาหารหลายมากขึ้น แล้วก็จะมักน้ำมากกว่าปกติเนาะค่ะ มื้อนี้บุ๋มก็จะมาพรวนดินค่ะ จะมาพรวนดินให้เขา กระถางนี้บุ๋มก็ได้พรวนไปแล้วเนาะ จะมาพรวนดินแล้วก็ให้ปุ๋ยทางรากค่ะ บ่ว่าจะเป็นทางรากแล้วก็ทางใบเนาะ จะพรวนดินให้เขาครบทุกกระถางเลยค่ะ นี่ในกระถาง กระสอบนี่ยังบ่ทันได้ให้ปุ๋ยค่ะ เพิ่งจะยกออกแดด ใบเพิ่งจะเขียวค่ะ ใบเพิ่งจะเขียว บุ๋มก็เลยจะมาบำรุงอยู่ในกระถางนี้ก่อนเนาะค่ะ นี่ จะพรวนดิน เดี๋ยวจะพาไปพรวนดินค่ะ พรวนดินให้ปุ๋ย ปุ๋ยน้ำของบุ๋มก็สูตรเก่านั่นล่ะค่ะ สูตรเพิ่มพลังบวก สูตรสามกษัตริย์พี่น้อง <laughs> เนี่ย เนี่ยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวเพิ่มเข้าไป แล้วก็มื้อนี้บุ๋มจะใส่อันนี้นำพร้อมค่ะ จุลินทรีย์อัน จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ เพราะว่ามันหลายบุ๋มก็เลยเพิ่มเข้าไป บุ๋มของบุ๋มบ่มีสูตรตายตัวค่ะ มีหยังบุ๋มก็ใส่ไป ขี้คร้านบุ๋มก็บ่ใส่จั่งซี้ค่ะ มีหยังบุ๋มก็ใส่ก็เพิ่มบำรุงให้เขาค่ะ การบำรุงพืชผักของเรา นี่ พริกกำลังงามมาก กำลังติดหมาก กำลังติดดอกออกผล ก็จะมีร่วงแหน่เมื่อกี้นี่บุ๋มหยิบออกไป เว้าแล้วเดี๋ยวบุ๋มก็สิพาไปพรวนดิน การพรวนดิน การให้ปุ๋ย การดูแลพืชผักในกระถางของเราเนาะค่ะ
The same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I
มื้อเช้านี้บุ๋มก็ได้รดน้ำพอดีว่ามันบ่มีแดดค่ะ มันคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ แดดบ่มีบุ๋มก็เลยจะมาพรวนน้ำให้ปุ๋ยเขา แดดมีเป็นบางช่วงค่ะ
In a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
นี่ค่ะ หลังจากที่เราพรวนดินแล้ว เดี๋ยวบุ๋มจะพามา รดน้ำค่ะ เราจะรดทางใบแล้วก็รดทางรากเนาะ ไปเอาก่อนอยู่ไสล่ะบัวรดน้ำบุ๋ม นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามารดกันเลยบัดนี้ อู้ คือหนักแท้ อึ๊บ รดทางรากค่ะ เวลาที่ดีที่สุดก็คืออยู่ในช่วงที่ช่วงเช้าแสงแดดอ่อนๆเนาะ แดดอ่อนๆช่วงบ่ายเนี่ยค่ะ ช่วงที่เหมาะสมที่จะให้ปุ๋ยค่ะ บ่ว่าจะเป็นทางรากหรือว่าทางใบเนาะค่ะนี่ ในทางใบพืชของเราก็สิสามารถดูดธาตุอาหารไปใช้ได้โดยตรงเลยค่ะ ลำต้นพืชผักของเราก็สิใหญ่ไว เพราะว่าเขาได้รับสารอาหารทางใบพร้อมค่ะ ทางรากก็ดี ทางใบก็ดี ทางใบมันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันได้รับสารอาหารโดยตรงเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ช่วงที่พืช เอ่อ ปากเปิดเนี่ยค่ะ ปากใบด้านล่างนี่ ใบพืชเรามองบ่เห็นดอกค่ะ มองบ่เห็นด้วยตาเปล่า มันก็สิอยู่ในช่วงที่ อ่า แสงแดดช่วงที่พืชของเราสังเคราะห์แสงเนาะค่ะเนาะ แสงแดดอ่อนๆนี่เหมาะมาก ปากใบเปิด แล้วก็ปุ๋ยน้ำน่ะ ก็อย่าให้มันเข้มข้นเกินไปค่ะ ใบของเขาอาจลวกอาจหยังได้เนาะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้ปุ๋ยในช่วงที่แดดอ่อนๆค่ะ แสงแดดอ่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้มันแล้วก่อน บำรุงให้เขาสม่ำเสมอค่ะ เขาก็จะติดดอกออกผลให้เราสม่ำเสมอคือกัน การให้ปุ๋ยการรดน้ำ บ่พอค่ะ บัวหนึ่งบ่พอ เดี๋ยวผมจะไปผสมมาอีก นี่ล่ะค่ะ วิธีดูแลพริกของผม ง่ายๆค่ะ วัตถุดิบก็หาได้ในบ้านของเรานี่ล่ะ บ่ว่าจะเป็นทุกสวนเนาะ ผู้ใดปลูกพืชผักกินเองในบ้านเนี่ยค่ะ จำเป็นมากที่สุดเลยนี่ต้องมีน้ำหมักค่ะ น้ำหมักน้ำจุลินทรีย์หรือว่าปุ๋ยคอกต่างๆเนาะ สำหรับสวนอินทรีย์ที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอิหยังต่างๆ หรือว่ายาฆ่าแมลงค่ะ เราก็ใส่แบบนี้ล่ะค่ะ ได้กินแน่นอนค่ะ บ่ต้องพึ่งสารเคมี ราคาแพงๆ บ่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีราคาแพงๆค่ะ ปุ๋ยเราก็ใส่เอง นี่ก็เข้าปีที่สองแล้วค่ะพี่น้อง ปีที่สอง ปีที่สาม ที่บุ๋มสำเร็จ ปีกายนี่บุ๋มสำเร็จ เบิ่งว่าปีนี้จะได้บ่ จะได้เท่าใด แต่ว่าปีนี้ก็ปลูกหลายกว่าเก่าแน่เนาะ นี่ล่ะค่ะ คลิปนี้บุ๋มก็มาส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะไปผสมรดให้เขาหมดนั่น ในกระถางเรียงกันอยู่ทางพู้นค่ะ แดดก็สลับเมฆ เมฆก็สลับแดดมา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันบาดนี้ ช่วงต้นนี้กำลังจะสูงขึ้น เดี๋ยวมาอัปเดตตามหลังค่ะ ก็จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ